สวัสดีค่ะ ฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ วันนี้นะคะ ทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ พอดีไปเก็บมานะคะ เก็บมานะคะ ทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่เห็นเขาเลี้ยงกันนะคะ ก็เลยไป ลองเก็บมาจากข้างบ้านนี่แหละนะคะ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยเขาขึ้นมาขายนะคะ เขาขึ้นมาขายมาลังหนึ่งละนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไปเก็บไข่เข้ามาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราไปเก็บไข่เข้ามาแล้วก็เอาจะเอามาฟักนะคะ เนี่ยนะคะ เอามาฟัก ตัวที่สีดำๆก็คือเขาก็แก่เต็มที่แล้วนะคะ พร้อมที่จะออกไปได้ละ เรามาดูที่เขาออกมานะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ไปเก็บมาแล้วเขาก็จะเขากำลังออกมานะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม คือจะบอกว่าตัวเล็กๆอะข้างข้างล่างอะค่ะ เนี่ยนะ ตัวนี้คือลูกหอยนะคะ อ่า ที่เป็นฝุ่นขาวๆนี่ก็คือเขาออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เขาตกลงไปข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างใส่น้ำไว้นะคะ นะเดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ เราไปเก็บมาแบบนี้มันจะแตกนะคะ ปกติถ้าเก็บเนี่ย ปกติถ้าเก็บให้เก็บมาทั้ง เขาเรียกอะไร ทั้งก้าน ทั้งก้านไม้ที่มันจับอยู่เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันนะคะ อันนี้คือ ลูกหอย เดี๋ยวนะ อันนี้คือลูกหอยที่มันตกลงมาจากข้างบนนะคะ อันนี้คือเปลือกมะละกอนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือลูกหอยเจ็ดวันนะคะ ตัวนี้เอาอาหาร เอาอาหารปลาลงประมาณ สามสี่ เม็ดเองนะคะ เขาก็จะมากิน นี่คือลูกหอยทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกหอยทั้งหมดเลย คือ โอ้ ตรงนี้ก็ใช่อะค่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือลูกหอยทั้งหมดเลยนะคะ ที่อยู่หลังน้ำนี่ก็ใช่นะคะ ที่เป็นขาวๆเนี่ย เนี่ยค่ะ ที่เป็นขาวๆนี่ใช่หมดเลยนะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ตัวนี้จับอยู่ขอนไม้คือเอาขอนไม้ลงไปให้เขากินด้วย เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย อันนี้ยังไม่เคยเลี้ยงนะคะ เพิ่งเพิ่งคิดแล้วก็เพิ่ง เพิ่งกะจะทดลองเขานะคะ กำลังกำลังทดลองเลี้ยงนะคะ กำลังทดลองเลี้ยงอยู่ ไม่รู้จะรอดไหม แต่ว่าการฟักนี้ โอ้โห ได้ผลดีมากเลยช่วงเนี้ย เจ็ดวันนี้ตัว ตัวเริ่มดูออกละ เริ่มเริ่มสวยแล้วนะคะ นี่นะ ใช่หมดเลยนะคะ ข้างล่างเนี่ย เนี่ยค่ะ ใสๆนี่ใช่หมดเลย คือไปเก็บ ไปเก็บเอ่อไข่มันมานะคะ ไปเก็บไข่มันมา เห็นไหมคะ ตรงขอบขอบกระมังนี่ใช่หมดเลย ตัวนี้อยู่ในใบมะละกอนะคะ แล้วที่เป็นขาวๆนี่ก็คืออาหารปลา สามสี่ เม็ดเองค่ะ เอาลง สามสี่ เม็ด ตัวที่สีขาวๆก็คือเขาหงายท้องขึ้นมานะคะ ตัวข้างล่างก็คือเขากินอาหาร เนี่ยนะคะ เยอะมาก อืม เยอะมากๆเลย ไม่รู้จะเป็นกี่หมื่นตัวไม่รู้ ยังไม่ฟักอีกก็เยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาแก่เต็มที่แล้วนะคะ น่าจะพร้อมลงแล้วล่ะ น่าจะพร้อมลงน้ำแล้ว เดี๋ยวเขาออกมานี่เขาก็ลงน้ำเองเขานะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามฟาร์มด้วงน้องนิวด้วยนะคะ เราจะทดลองจนกว่าจะสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ